การบ้านวันนี้ไม่มีให้ทำ แต่ความทรงจำดีๆมีให้ทุกวัน จะก้าวต่อไปอย่างภูมิใจสู่เส้นทางฝัน ขอบคุณครูบาอาจารย์ สถาบันของฉันแห่งนี้ ลาชุดนักเรียน ลาผมเกลียนเกลียนรองเท้าคู่เก่า นั่งมองกระเป๋า ชุดลูกเสือเสื้อกีฬาสี นึกย้อนคืนวันกับความผูกพันมานานหลายปี จะนำความรู้ที่มีสร้างสรรค์สิ่งดีให้ครูภูมิใจ หอบเอาความฝันที่มีเป็นลูกที่ดีให้พ่อแม่ภูมิใจ วันปัดชิมรอยยิ้มเต็มหน้า ปาดคราบน้ำตาในวันอำลาที่แสนภูมิใจ ลาเด้อหมู่ลาคุณครูลาแล้วมอปลายน้องอันนั้นที่เคยขอลายพอกันอยู่ใสทักทายแน่เด้อ ขอบคุณกระดานโต๊ะโรงอาหารที่เคยทานข้าว อาคารหลัง